อาหารมังสวิรัติทำง่ายๆ ที่จะแนะนำในวันนี้คือ กะหล่ำปลีผัดโชยุ มีวัตถุดิบดังนี้คือ กะหล่ำปลี กระเทียม น้ำมัน เครื่องปรุงมีโชยุและน้ำตาล น้ำสต๊อกมังสวิรัติ มีขั้นตอนการทำดังนี้คือ หั่นผักแกะแยกออกจากกัน ผสมเครื่องปรุงคนให้เข้ากัน ตั้งกระทะเหล็กใส่น้ำมัน กรอกให้ทั่ว พอน้ำมันร้อนเทออกใส่น้ำมันใหม่ ผัดกระเทียมให้หอมลงผัก ถ้าใช้กระทะไฟฟ้า ในช่วงแรกอย่าขยับผักในกระทะมาก เพื่อที่จะให้เกิดกลิ่นหอมกระทะ ใส่เครื่องปรุงผัดให้เข้ากัน เพียงเท่านี้ก็พร้อมที่จะรับประทานได้ เพื่อสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง อายุขัยยืนยาว ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านมารับประทานอาหารมังสวิรัติกันนะ